พวกเราผู้ปฏิบัติธรรม อย่าไปสร้างความเป็นตัวเป็นตนให้กับสภาวธรรมใดๆนะ จงเข้าใจและเห็นว่าสภาวธรรมทั้งหลาย เขาล้วนแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติธรรมดา เขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัยของเขา พวกเราจงตื่นรู้อยู่ภายในตระหนักรู้ เห็นความคิดนึกและอารมณ์ของเรานั่นแหละ นี่คือการตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นกระบวนการของธรรมชาตินี้ให้ได้และจงเข้าใจให้ได้ว่า ธรรมชาตินี้ เขาแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เขาเกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุปัจจัย หมดเหตุหมดปัจจัยเขาก็ดับไป เขาเป็นเช่นนั้นแหละ เขาไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริง